สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีลูกค้าถามมาเยอะมากเลยเกี่ยวกับบ้านชั้นเดียวนะคะเราก็บ้านผู้สูงอายุ เนื่องจากว่าตอนนี้เราต้องยอมรับว่าส่วนใหญ่นะคะ ผู้สูงอายุเนี่ยก็จะมีสัดส่วนที่เยอะขึ้นนะคะ รวมถึงแม้ว่าคนที่อายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีเนี่ยเขาก็แบบเริ่มสร้างบ้านชั้นเดียวเพื่อให้อยู่ตอนเกษียณกันแล้วนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ ต่างจังหวัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนครปฐมระยองธนบุรีราชบุรี พวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นบ้านชั้นเดียวและบ้านผู้สูงอายุด้วยนะคะ กรุงเทพยังมีสัดส่วนที่ไม่เยอะมาก แต่ก็มีอยู่นะคะ ดังนั้นในวันนี้เลยจะมาพูดกันถึงฟังก์ชันที่เกี่ยวกับบ้านผู้สูงอายุกับบ้านชั้นเดียว ให้ฟังคร่าวๆเผื่อใครอยากจะสร้างก็จะได้ไปดูเป็นไอเดียนะคะ ก็ปกติแล้วอะค่ะ บ้านชั้นเดียวเนี่ยเราก็จะยกสูงอยู่ประมาณ ห้าสิบ เซนนะคะโดยปกติเลยที่ไม่ได้ยกสูงนะคะ บ้านทั่วไปก็จะยกอยู่ประมาณ ห้าสิบ เซนอยู่แล้วจากดินเดิมนะคะขึ้นมา ทีนี้ในส่วนของถ้าเราจะทำให้มันเป็นบ้านผู้สูงอายุเนี่ยเราอย่างแรกเลยเราก็ต้องมีทางลาด ซึ่งทางลาดชันเนี่ยค่ะ บางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าถ้าเราทำเป็นบ้านยกสูงแล้วเราจะทำแรมขึ้นไปเนี่ยได้ ซึ่งจริงๆแล้วมันมีระยะอยู่นะคะ อย่างสัดส่วนของแรมเนี่ยมันจะหนึ่งต่อสิบสองเมตร หมายความว่ายังไง หมายความว่าต่อความสูงหนึ่งเมตร ต้องใช้ความลาดชันในทางยาว สิบสอง เมตร คุณถึงจะสามารถเข็นวีลแชร์ขึ้นไปได้ ถ้าสูงกว่านั้นเนี่ยคุณจะเริ่มเข็นวีลแชร์ได้ยากแหละ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยค่ะบ้าน span อยู่ประมาณ สิบ เมตร แล้วยกถึงประมาณ สอง เมตรเนี่ยคุณใช้คือคือใช้ระยะในทางราบนะคะ ตั้ง ยี่สิบสี่ เมตร ดังนั้นมันเลยจะทำแรมไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะคะบ้านที่เกิดเอ่อเราอยากจะยกประมาณเมตรหนึ่งเราจะใช้ทางลาดประมาณ สิบสอง เมตร ซึ่ง สิบสอง เมตรก็อาจจะหนึ่ง หนึ่งทางลาดของด้านหน้าอาคารเลยก็เป็นได้นะคะ แต่ถ้าถ้าเตี้ยกว่านั้นอย่างเช่น คุณ drop ลงมาสัก ห้าสิบ เซนแล้วก็เป็นทางเข็นขึ้นไม่ต้องขึ้นบันไดแบบบ้านทั่วไปเลย ก็คุณใช้ระยะอยู่แค่ประมาณ หก เมตร ก็คือหนึ่ง span เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเวลาเราไปเห็นบ้านผู้สูงอายุที่มี ramp ไม่ได้ยาวมาก ความสูงของอาคารก็อาจจะอยู่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ เซนก็คือเข็นได้เยอะได้ได้แล้วนะคะ แต่ถ้าคุณยกสูงประมาณเมตรหนึ่งเมตรหนึ่งคุณสังเกตง่ายๆเลยว่าบ้านไหนเมตรหนึ่งก็คือสมมุติว่าวันนี้บันไดหนึ่งขั้นมันจะอยู่ประมาณไม่เกิน ยี่สิบ เซนเมตรหนึ่งเนี่ยคุณนับบันไดได้เลย ประมาณสัก ห้าหก ขั้นเนี่ยมันก็เมตรหนึ่งแหละ อันนั้นเนี่ยคุณจะต้องใช้ระดับของ ความยาวของแรมเนี่ยประมาณ สิบสอง เมตรนะคะ บางทีอาจจะมีขึ้นด้านหน้าแล้วไปพับด้านข้างเพื่อทดระยะให้มันสามารถเลี้ยวได้ให้ครบ สิบสอง เมตรนะคะเพราะฉะนั้นทางลาดนี่เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่จะต้องดูเป็นหลักเหมือนกันว่าบ้านของคุณเนี่ยยกประมาณเท่าไหร่ สมมุติถ้าเราไปดูแบบบ้านแล้วเราเห็นบันไดเราลองนับขั้นดูเลยก็ได้ค่ะ เราจะรู้ระดับโดยประมาณอยู่แล้วนะคะ อันแรกนั่นก็คือในส่วนของแรมซึ่งเป็นประเด็นเยอะมากเวลาเราออกแบบให้ลูกค้าเราจะต้องอธิบายแบบนี้นะคะสองก็คือในส่วนของ step ค่ะในบ้านผู้สูงอายุเนี่ยไม่ควรมี step เลยอยู่แล้วเพราะว่าผู้สูงอายุอาจจะสะดุดได้เอ๊ะแล้วห้องน้ำใช่ไหมคะห้องน้ำก็อาจจะสงสัยว่ามันจะต้องมีธรณีแล้วก็ลดระดับสักสิบเซนเพื่อที่ไม่ให้น้ำออกนะคะ มันมีวิธีค่ะก็คือเราทำให้เป็นระนาบเดียวกันแล้วเราใส่ gutter gutter เราหมายความว่ารางระบายน้ำที่อยู่ตรงธรณีในกรณีที่เราทำวงกบประตูนะคะแล้วก็ไม่มีธรณีไม่มีการลดระดับ เราก็จะทำ gutter ตัวนั้นนะคะดักน้ำก่อนเวลาคุณล้างห้องน้ำหรือเอ่อใช้พื้นที่นะคะมันก็จะสามารถให้น้ำไหลออกมาตรงธรณีได้ซึ่งทั่วไปห้องน้ำจะไม่มี gutter ตัวนี้ก็คือรางระบายตรงหน้าประตูอันนี้เราก็จะต้องใส่ gutter ตรงนี้ลงไปนะคะเพื่อให้น้ำไหลออกทาง gutter ก่อนที่จะเข้าห้องนอนหรือเข้าห้องภายในอาคารของเราอันนั้นก็คือการไม่ให้มีธรณีหรือลดระดับนะคะต่อไปก็คือในส่วนของ ระยะประตูนะคะซึ่งเวลาถ้าคุณจะเข็นวีลแชร์เข้าไปเนี่ยอย่างน้อยประตูคุณจะต้องหนึ่งเมตรซึ่งปกติเลยไซส์ประตูอะค่ะมันจะเป็นแปดสิบเซนเจ็ดสิบเซนนะคะมันจะไม่ถึงหนึ่งเมตรถ้าต้องการหนึ่งเมตรเพื่อเป็น ในส่วนของ ประตูของผู้สูงอายุเราจะต้องสั่งพิเศษซึ่งต้องออกแบบแต่แรกแล้วบริษัทรับสร้างบ้านหรือผู้รับเหมาก็ต้องไปสั่งประตู ในระยะพิเศษตัวนั้นประตูอันนี้คือความกว้างนะคะไม่ได้ทดวงกบคือช่องเปิดมาเลยเนี่ยคือหนึ่งเมตรเพื่อให้คุณเนี่ยสามารถเข็นวีลแชร์เข้าไปได้นะคะอันนั้นคือระยะ ประตูช่องเปิดอีกอันนึงนะคะที่ระยะที่เราจะต้องคำนวณคำนึงถึงก็คือว่าเวลาเราเข้าไปในห้องน้ำแล้วเราเอาวีลแชร์เข้าไป นะคะผู้สูงอายุจะต้องเอ่อหมุนในส่วนของวีลแชร์ได้ซึ่งมันจะใช้ระยะโดยประมาณเมตรห้าสิบก็ต้องมี space ช่องว่างตรงนั้นให้ผู้สูงอายุสามารถพลิกตัวหรือพลิกในส่วนของวีลแชร์ได้ ให้ไม่ไปเบียดกับตัวอื่นนะคะถ้าเกิดเราเข้าไปตรงๆแล้วถอยหลังเลยอย่างเงี้ยคุณก็ใช้ประมาณเมตรนึงแต่เมื่อไหร่ที่คุณจะต้องวงหรือว่าหมุนวีลแชร์ออกนะคะมันจะต้องเป็นรัศมีอยู่นะคะดังนั้นเนี่ยมันจะใช้ประมาณเมตรห้าสิบ นะคะแล้วก็ ในเรื่องของระยะนะคะก็ที่หลักๆก็จะประมาณนี้แล้วก็จะต้องมี ระยะอีกอันนึงที่ที่ไม่ควรลืมก็คืออย่างพวกอ่างล้างหน้าสมมติถ้าเข้าวีลแชร์ไปจริงๆนะคะ ระยะอ่างล้างหน้าก็ต้องมาเซตระดับที่ตรงวีลแชร์สามารถเข้าไปถึงนะคะแล้วก็จะต้องมีตัวจับนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวจับข้างผนังนะคะหรือตัวจับข้างชักโครกหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ที่จะต้องใช้พยุงเวลาผู้สูงอายุลุกขึ้นหรือเออหรือว่า ใช้เวลาจะขึ้นชักโครกใช่ไหมคะเข้าไปใช้ชักโครกเราก็ต้องมีตัวจับตัวพยุงอะไรพวกนี้นะคะ ทีนี้สมมุติในกรณีที่ผู้สูงอายุไม่ได้ใช้วีลแชร์นะคะแต่เผื่อเอาไว้ ก็สามารถเซตระดับเหล่านี้ได้ แต่ก็ต้องเน้นพวกตัวจับไม่ว่าการจะไปใช้ shower เวลายืนอาบน้ำแล้วต้องจับข้างผนังต้องจับข้างชักโครกนะคะ เราก็ต้องมีตัวพยุงไว้ให้เผื่อไว้เลยดีกว่านะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้เผื่อไว้เนี่ยเกิดท่านจะต้องแบบไปลุกไปอาบน้ำหรืออะไรนี้แล้วก็จะลำบากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของระยะอุปกรณ์ต่างๆที่พึงจะมีนะคะ อีกอันนึงก็คือเรื่องของระบบไฟ บางทีเนี่ยบ้านผู้สูงอายุเขาก็จะติดไฟทาง หมายถึงว่าเวลาท่านลุกลงมาจากเตียงปุ๊บ ไฟทางที่จะเป็นไฟ ทั้งไม่ว่าจะเป็นเตียงหรือไฟตรงประตูจะติดขึ้นมาเลย เพื่อให้เห็นเป็นแนวเส้นทางเดิน ไม่ให้เดินไปชนตู้หรือไปชนเก้าอี้หรือไปชนโต๊ะ เขาก็จะเป็นไฟแนวให้เป็นส่องเข้าไปถึงห้องน้ำหรือประตูทางออกนะคะ จะได้ไม่อันตราย อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็น option เสริมเข้าไปได้นะคะ ระยะคร่าวๆของบ้านผู้สูงอายุก็ประมาณนี้ หากใครสนใจนะคะ สามารถ ทักเข้ามาได้หรือสอบถามเข้ามาได้ หรือไปเจอแบบบ้านที่ไหนแล้วรู้สึกว่าชอบถูกใจ นะคะ อยากจะได้แบบนี้แต่ปรับให้เป็นบ้านผู้สูงอายุก็ได้ หรือว่า เข้ามาดูในเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถที่จะเลือกแบบในนั้นได้อีกเช่นเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ข้อมูลดีๆเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ